สวัสดีพี่น้องครับผม มาทำงานวันแรกครับ หลังสงกรานต์ครับผม เมื่อวานนี้ยังไม่ได้ทำงานนะครับ วันนี้เป็นวันแรกครับที่ออกทำงาน Mazda BT 50 รถส่งน้ำมันเรานะครับ รถส่งน้ำมันเราไม่อยู่ครับ ทีนี้ยังไงครับ ทีนี้ก็เอา ดีแม็กแรงครับ ดีแม็กแรงครับ ไปซื้อน้ำมันครับมื้อนี้ ในตำนานครับ ผู้ใดว่าอยู่บ้านซุปเปอร์ยาวนะครับ บ่มีรถยี่ห้อตลาด นี่ครับ ตลาดบ่ <laughs> โตโยต้าก็มีครับ เสียวรุ่นไหนครับ มีเบิดครับ เป็นหนึ่งครับ บอกมาว่า มีรถเยอะก็จริง แต่ว่าไม่มีรถยี่ห้อตลาดสักรุ่น ว่าซั่นว่า ซื้อรถอะไรเพิ่น มีแต่ไม่มียี่ห้ออะไร โนเนมชิบหายเพิ่นว่า คอมเมนต์มาพี่น้อง นี่ อีซูซุก็มี นู่น ฮีโน่ก็มีครับ คูโบต้าก็มี แมคโครผมแคทก็มีครับ พี่น้อง บูลลี่คนอื่นเนี่ย บูลลี่ครับ เฮ้ยเนาะ เขาพยายามที่จะบอกว่ารถแบรนด์ที่ พูดง่ายๆก็คือเขาบอกว่ามันยี่ห้อไม่ดังอะครับผม ยี่ห้อไม่ดัง ยี่ห้อไม่ดังมันอาจจะซ่อมแพงอะไรอย่างนี้ครับ ประมาณนี้ครับ พังไวอย่างนี้ครับ เขาบอกนะ แล้วผมถามว่ามันมีรุ่นใดแน่ครับ ที่มันบ่พังนะครับ พูดเหมือนเด็กครับ บางคนคอมเมนต์เข้ามาเนี่ย มันเด็กน้อย ย้ายรถไปหน้างานครับพี่น้อง ไม่ไกลจากบ้านครับ เป็นงานชั่วโมง ผมโดนถอยลงไป ไม่เอาลงตรงถนนครับ เดี๋ยวลงข้างใน มุดถอยรถไปเติมมันวะ น้ำมันมาแล้วครับ ถอยไป คันนี้ บอกว่ารถ แบรนด์รถตลาด ถามว่าพังไหมคันนี้ก็ผ่านการทำเครื่องมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ล่าสุดตอนนี้ก็เติมมันไปเนี่ย
เติมแล้ว
ใส่แล้ววะ ปั้นแล้ววะ
กำลังไปเติม
เป็นรถพ่อครับคันนี้ ใส่อยู่น้ำบ้าน ขนาดใส่อยู่น้ำบ้าน ยังห่างเป็นอยู่ครับ15 ปีแล้วครับคันนี้ครับอายุ ได้ทำเครื่องแล้วรอบหนึ่ง เหมือนกันครับ ทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อแหละครับผม แต่ว่าพูดของเรื่องนะครับก็คือรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับมันก็จะมี เขาก็จะมี จุดอ่อน ของเขาอยู่นะครับผม จุดแข็งจุดอ่อนในแต่ละรุ่น แต่ละแบรนด์ก็จะอาจจะไม่เหมือนกันครับ อยู่กับการดูแลการใช้งานนะครับคือว่าล่ะพี่น้อง เพราะว่ารถเราเนี่ยเป็นรถที่ เกิดมาทำงานครับ รถใช้งาน เสียไปจอดไว้บ่แมนครับรถซุปเปอร์ยาวทุกคันนี่เกิดมาทำงานครับ แล้วคนจะมาอ้างว่า ดูแลให้ดีหน่อยรถ มันบ่คือกันครับพี่น้องคนทุกคนบ่คือกันนะ คนไม่ดูแลรถ ดูแลรถ คุณภาพการดูแลรถต่ำมากอย่างนี้ครับ ยังไงครับความหมาย คือรถผมทุกคันนะครับ เกิดมาลุยทุกคัน เพราะว่ารถเนี่ยมันต้องเข้าไปตามหน้างานนะครับแมคโครไปไหนนะครับรถพวกนี้ก็ต้องไปด้วยนะครับ ขนาดปาเจโร่ผมยังลุยเข้าไปใน ป่ายูคาในป่าใหม่ป่ายังผมลุยไปเบิดครับ เพราะว่าต้องไป เบิ่งงานนะครับต้องไปอยู่หน้างานนะครับ ต้องไปคุมงาน ต้องไปดูแลงานครับ บ่แม่นว่าสิ จอดไว้แต่ไกลเราย่างไปบ่ครับมันได้บ่ครับจังซั่น มันเดินได้เหรอครับ บางจุดมันก็ไม่ใช่ว่าจะเดินไปได้ง่ายๆนะครับ บางจุดก็ต้อง ห่างจากหน้างานอยู่เป็น 2-3 โลสิย่างไปบ่ครับ บ่ได้ครับ บางทีครับ เราต้องไปนอนหน้างานครับ มันต้องเข้าไป อย่างรถแมคโครนะครับ อย่างรถมาสด้า คันที่เสียนี่ครับ มันเป็นรถ ที่ส่งน้ำมันครับ ไปขุดสาอยู่ในพูนอยู่ในครับ อยู่ในภูเขาคนครับ ต้องทำยังไงครับ ต้องแบกถังน้ำมันเข้าไปบ่ครับ ต้องลุยเข้าไปเลยครับ บางหม่องลุยเข้าไปครับ ประเภทการดูแลนะครับ พวกน้ำมันโครงน้ำมันเครื่องนี่ ก็ตามสมควรนะครับ ก็ไม่ถือว่าเป็นคนที่ ดูแล ดีเดย์มากนะครับ ผมก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ดูแลดีเดย์มากนะครับ ก็ถึงเวลาก็เปลี่ยนนะครับ ถึงเวลาก็เปลี่ยน เป่ากองเป่าอะไรก็เป่านะครับ โดยเฉพาะรถพวกรถบรรทุกรถแมคโครนะครับ ผมจะเน้นนะครับ เรื่องเป่ากองพวก ดูแล น้ำมันโครงน้ำมันเครื่องเนี่ย เน้นครับน้ำมันเครื่อง เน้นอยู่แล้วนะครับ เน้นอยู่แล้วพวกนี้ ว่ารถใส่งานครับ มาคอมเมนต์ว่ากันเนี่ยโอ้เนาะพี่น้องมันก็ เขาเนี่ยคนที่คอมเมนต์น่ะ คงไม่รู้จักเราดีพอครับ คงไม่รู้จักเราดีพอคงไม่ โอ้ สุ่มสี่สุ่มแปดครับพวกนี้ก็คือ น่าจะเป็นพวก เกรียนคีย์บอร์ดนะครับพวกเด็กอะไรพวกนี้นะครับบางทีเป็นพวกเด็ก พวกอะไร แต่ว่ามันก็มีหลายหลายเด้พี่น้องพวกคอมเมนต์จังซี่ ผมเพราะว่าผมไม่ลบนะครับ ผมไม่ลบเหมือนช่องอื่นนะ ช่องอื่นนี่เขาจะลบออกเลยนะครับคอมเมนต์ที่ไม่นั่นนะแต่ว่าผมไม่แยแสนะผมไม่สนใจ แล้วแต่มัน <laughs> แล้วแต่เขาเลย บางทีผมบอกเขาให้มา ขอบคุณนะที่ดูนะ เรียกเพื่อนมาคอมเมนต์เยอะๆจะได้มียอดวิวเยอะๆครับอย่างน้อยก็ต้องได้ยอดวิวนำกับเขาแหละครับ หนึ่งยอดวิว คันนี้ครับล่าสุดเนี่ย มีปัญหาเรื่องความร้อนครับ เรื่องความร้อน ชูมือนี่ก็เติมน้ำใส่เอาซื่อๆครับเนี่ยคันนี้ ขนาดผ่านการเฮ็ดเครื่องมาแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยครับเนี่ย สิแบรนด์ปันไดสิยี่ห้อปันไดครับ คือเก่าครับ รถเนี่ย มันเป็นไปตามสภาพครับ
เต็มแล้ววะ
วันนี้งานชั่วโมงครับ สร้างทางครับผมนี่ไปนี่แหละ ขอบคุณที่รับชมครับ ติดตามชมกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ